ด้านหน้าจะเป็นแบบ Advanced Dynamic Shield นะคะ นี่เป็นสีดำอย่างนี้เลยค่ะ จุดพีคคือจุดนี้ค่ะคุณลูกค้า คอกเหล็กแข็งแรงมากๆค่ะ สูงจากขอบกระบะ 1.3 เมตรนะคะ คุณลูกค้า สวัสดีค่ะพี่เหน่งค่ะ วันนี้มาพบกับพี่เหน่งอีกหนึ่งวันนะคะ คุณลูกค้าพี่เหน่งจะพาคุณลูกค้ามาชมรถสร้างเงินสร้างอาชีพค่ะ เป็นรถติดคอกกระบะตอนเดียวติดคอกคุณลูกค้าราคารถอยู่ที่ 539,000 บาท รถรุ่นนี้มี 2 สีนะคะ สีขาวกับสีบรอนซ์เงินค่ะ เดี๋ยวพี่เหน่งพาคุณลูกค้าชมเลยค่ะนี่ เริ่มจากด้านหน้าคุณลูกค้าด้านหน้าจะเป็นแบบ Advanced Dynamic Shield นะคะนี่เป็นสีดำอย่างนี้เลยค่ะ เดิมๆมาจากโรงงานนะคุณลูกค้านะแล้วก็ในตัวของฟิล์มกับกันศาสตร์พี่เหน่งก็แต่งให้คุณลูกค้าเพิ่มนี่จุดพีคคือจุดนี้ค่ะคุณลูกค้า ตัวนี้คอกเหล็กค่ะคุณลูกค้า คอกเหล็กแข็งแรงมากๆค่ะ สูงจากขอบกระบะ 1.3 เมตรนะคะ คุณลูกค้า อย่างที่พี่เหน่งบอกคุณลูกค้าสนใจเป็นติดคอก ติดตู้ทึบ หรือต้องการคอกเสมอเก๋งแจ้งพี่เหน่งได้เลยค่ะ ก็คือตัวนี้พี่เหน่งสั่งทำแบบแข็งแรงมากค่ะ เป็นคอกเหล็กค่ะคุณลูกค้าเดี๋ยวตามพี่เหน่งมาดูด้านหลังนะคะมิซูของเราตรงนี้จะมีขอบผูกเชือกด้วยนะคะ คุณลูกค้าเนี่ยแข็งแรงมากๆเลยค่ะ อยากให้คุณลูกค้าชมค่ะว่าคอกตัวเนี้ยที่คุณลูกค้าถามพี่เหน่งว่าพี่เหน่งคอกเหล็กที่สูง 1.3 เมตรเนี่ยหน้าตาแบบไหนแบบนี้เลยค่ะ มียื่นยาวไปถึงเก๋งข้างหน้า แล้วก็ในตัวนี้ก็คือมีที่ปิดให้ด้วย แข็งแรงมากๆค่ะคุณลูกค้า เป็นยังไงบ้างคะคุณลูกค้ารถรุ่นทำเงินสร้างอาชีพเป็นไงบ้างคะคุณลูกค้าที่สนใจกระบะติดคอก ติดตู้ทึบ เสริมแหนบเสริมเพลาทักถามพี่เหน่งได้นะคะ หรือสนใจขอข้อมูลเพิ่มเติมทักที่เพจมิซูเอลิส2009 ทุกสาขาค่ะคุณลูกค้าส่วนวันนี้พี่เหน่งขออนุญาตลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ